ครับผมนายเพ็ญก่อกองกำนันตำบลสูงเม่นหรือว่าเรา เกี่ยวกับหมู่บ้านประวัติความเป็นมาของบ้านแตนมด ครับบ้านแตนมดนะครับแต่ก่อนก็จะเป็นชนเผ่าจากเชียงรายเป็นได้พากันมาทำมาหากินแถวนี้แล้วก็จะมีคณะหนึ่งมาพักอยู่จุดนี้คณะชุดนี้จะมีลูกของคณะจะเป็นพระองค์หนึ่ง ได้ออกเดินไปในป่าแถวนี้แล้วไปเจอหลังมดไปดูแล้วก็ว่าจะมดก็บ่ใจไปว่าแตนก็บ่ใจเลยมาปรึกษาทีมงานพ่อยมแม่ที่มารวมด้วยกันมาจุดนี้ขอตั้งเป็นหมู่บ้านแตนมดเราเป็นวัดแตนมดแต่ก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้เป็นชื่อมาเป็นวัดผามดมาเป็นวัดศรีสว่างแต่ในบ้านแตนมดก็ได้ไปเป็นบ้านผามดณปัจจุบันนี้นะครับนี่คือความเป็นมา ของหมู่บ้านแตนมดแต่ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุริศกอกองตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่4บ้านทามดเรื่องของจิตอาสาชุมชนทามดการทำกิจกรรมจิตอาสาในชุมชนบ้านทามดเป็นกิจกรรมที่ทำอย่างต่อเนื่องร่วมกับคนในชุมชนเช่นพัฒนาหมู่บ้านตัดหญ้ากวาดถนนหลอกของทำความสะอาดบริเวณวัดสาปนสถานที่สาธารณประโยชน์กิจกรรมทำในวันสำคัญทางศาสนาและวันสำคัญต่างๆทำอย่างต่อเนื่องทุกเดือนครับผม
ในส่วนของรางวัลที่ทางหมู่บ้านได้ขับเคลื่อนไว้อันดับแรกก็เป็นโครงการลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลได้รางวัลจากผู้ว่าการจังหวัดแพร่นะครับเป็นระดับที่หนึ่ง ของจังหวัดในการรณรงค์เทศกาลนะครับเมาบ่ครับ ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลต่างๆนะครับรางวัลต่อไปก็เกี่ยวกับโครงการ บ้านสวยเมืองสุขในลำดับที่2ของจังหวัดแพร่ นะครับที่ทางหมู่บ้าน ได้ร่วมมือกันหมู่บ้านชุมชนน่าอยู่นะครับบ้านทั้งหมดก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนน่าอยู่ของภาคเหนือ17จังหวัด นะครับเป็นตัวแทนของอำเภอสูงเม่นไปร่วมโครงการทั้งหมด3ปีนะครับในการร่วม ครับแก่นกิจการก็ เกี่ยวกับการออกกำลังกายขยะนะครับการคัดแยกขยะต่างๆลดการปลูกผักปลอดสารพิษไว้บริโภค นะครับตัวนี้ก็จะไปเข้าของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงถึง เกี่ยวกับน้อมนำของพระเจ้าอยู่หัว ครับส่งเสริมการปลูกผักไว้บริโภคเอง นะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับเมื่อทุกหลังคามีอาชีพมีรายได้ เวลาว่างมาก็ให้กันปลูกผัก เอาไว้จำหน่ายหรือว่าบริโภคนะครับที่บ้านตะมดเนี่ย เป็นชุมชนต้นแบบที่ทุก ที่ในอำเภอ จะเอาไว้เป็นต้นแบบในการ รณรงค์ปลูกผักไว้บริโภคนะครับอันนี้คือจะเป็น ของห้องว่าเป็นต้นครัว ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับในพื้นที่นะครับ ครับก็ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับโครงการ รณรงค์ ขยะนะครับในหมู่บ้านมีการคัดแยกขยะโดยการให้ผู้สูงอายุช่วยกันคัดแยก เข้าใจขยะมีความหมายมีราคามีค่า ก็เลยบ่มีขยะนี่ก็เป็นหมู่บ้านปลอดขยะที่หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยนะครับที่รณรงค์ รักประชาธิปไตย กับทั้งหมู่บ้านในพื้นที่ต่างๆได้รับทราบที่ตัวผมนะครับแล้วก็ทีมงานหมู่บ้านภูมิใจสุดเป็นรางวัลสิงห์ทองซึ่งเป็นรางวัลยอดเยี่ยม นะครับในการพัฒนาด้านพัฒนาหมู่บ้านส่งเสริมหมู่บ้านครับอันนี้
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางลั่นทมมนคม เป็นประธานอสมหมู่4เจ้า ชุมชนบ้านทางมดหมู่4ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใจในชุมชนนะเจ้า เน้นให้คนในชุมชนพึ่งพาตัวเองได้ มีกลุ่มออมทรัพย์ในชุมชน มีการปลูกผักปลอดสารเพื่อบริโภคในครัวเรือน และมีการทำบัญชีในครัวเรือนในชุมชนเจ้า
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรง ใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหล